หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณโยม ดร.สุนันทา ลีเลิศพันธ์นะครับ บริษัทดอกบัวคู่นะครับ เด้อนะครับ ส่งสบู่สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ ผิวนะครับ ผสมน้ำมันมะพร้าวและชุมเห็ดเทศนะครับ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นยาสีฟันบ่ครับนี่ หาตัวภาษาไทยอยู่นะครับนี่ <laughs> หามุมที่เป็นภาษาไทยอยู่นะครับ ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่นะครับ ส่งมาถวายที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ กล่องละ ลังละ 288 หลอดนะครับนี่ อันนี้ดูตามฉลากนะครับ ฉลากที่เขียนติดไว้นะครับนี่ ห้วย จักกล่องแม่เพิ่นเอามานี่เหรอ 46 กล่อง โอ้ ไม่ใช่น้อยๆ นะครับเนี่ย 46 กล่อง ป๊าด นะครับ ไม่ใช่น้อยๆ เด้อนะครับ กล่องละ 288 หลอดนะครับ ยาสีฟันนะครับนี่ นะครับ ส่งมาถึงพระเดชพระคุณพระครูภาวนากิจจาธรนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนสบู่นี้ก็ 288 กล่องเหมือนกันนะ ก้อนนะครับ 288 ก้อนนะครับ แต่ละกล่องแต่ละกล่องนะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เคยเดินทางไปพักนะครับ ที่กุฏิรับรองที่บ้านของคุณโยมนะครับ กับผมอาตมาภาพได้ถ่ายภาพวิดีโอไว้อยู่นะครับ เดินทางไปแต่ละครั้งคุณโยมก็จะมาฟังธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ยังมีข้อสงสัยบางอย่างนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจก็ได้เรียนถามเกี่ยวกับข้ออรรถข้อธรรมนะครับ กับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อ ถ่ายภาพวิดีโอเก็บไว้อยู่นะครับ เดินทางไปธุระที่กรุงเทพฯ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาโยมเขาก็เลยอาราธนาให้ไปพักนะครับ ที่กุฏิรับรองที่บ้านนะครับ บ้านเขานี่จะเป็นหลังใหญ่นะครับ สองหลังเป็นอาคารใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีเป็นกุฏินะครับ ทำเป็นกุฏิพระเลยนะครับ เป็นไม้สักนะครับ อยู่ในสวนกล้วยนะครับ ป่าไม้นะครับ บริเวณบ้านนะครับ จัดไว้ถวายครูบาอาจารย์นะครับ ที่เดินทางไปพักที่บ้านนะครับ เด้อ นี่นะครับ เอา ใกล้สิเบิดแล้วบุหือ 46 กล่อง โอ้ย มันก็สิพีแล้วนะครับ 46 กล่องนะครับ เอามาจักกล่องแล้วนี่หือ 10 กว่า โอ้ ยังอีกหลาย เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ สงสัยคุณโยมนะครับ ต้องการให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ได้แจกแก่ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ ก็เลยนะครับ ส่งนะครับ ยาสีฟันสมุนไพรนะครับ แล้วก็สบู่สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ ผสมน้ำมันมะพร้าวและชุมเห็ดเทศนะครับ อันนี้อ่านตามฉลากนะครับ ถ้าไม่ถูกก็ขอโทษขออภัย แล้วก็ยาสีฟันนะครับ สมุนไพรดอกบัวคู่นะครับ มาให้พระเดชพระคุณ มีหลายขนาดนะครับ กล่องเล็กก็มีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกล่องเล็กนี่นะครับ
แปรง แปรง
แปรงสีฟันบ่ นะครับ เด้อ นะครับ กำลังลำเลียงมานะครับ มาแต่มื้อวานหม่นบ่ครับนี่ มาฮอดเวลาใดนี่หือ สองสามมื้อแล้ว เด้อนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ